เสียงออกแล้วก็จำได้เลยอัศจรรย์ไหมคะ อัศจรรย์หรือไม่อัศจรรย์ อัศจรรย์เลยจำได้เลยและตามร้องด้วยกันเลยเพราะใครทำอย่างนี้ให้ ใครคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ และต้นนี้ต้นนี้อ่านหลายรอบแล้วแต่จำไม่ได้แต่ว่าเมื่อแต่ก่อนอ่านพระคัมภีร์และเมื่อแต่ก่อนสะสมไว้อันนี้ต้นนี้ออกมาได้ต้นนี้จำความจำต้นนี้คนจำไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้ แต่เมื่อแต่ก่อนจำไว้ จำไว้ต้นนี้อันนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้นยังสมองยังใช้ได้อยู่สมองอาจจะไม่ยังต้นนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ทุกคนสมองทุกคนยังใช้ได้อยู่ใช่หรือเปล่า ไม่แก่มากเท่าไหร่เหมือนอาจารย์แม่ใช่หรือเปล่าแก่มากที่สุดมันสี่สิบห้าสิบแค่นี้คุณป้านะตอนนี้สี่สิบ สี่สิบสี่เท่านั้น
สี่สิบหก
เหรอ อ๋อสี่สิบหกเหรอ แต่ว่ายังยังน้อยกว่าห้าสิบเนาะใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อืม แต่ถ้าหกสิบขึ้นไปแล้วนะจำยากเพราะคนแก่ๆใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะคนแก่ๆนะจำยากจริงๆแต่ว่าตรงนี้ตั้งใจสะสมไว้จำไว้ที่นี่เลยเพื่ออนาคตแก่แล้ว อาเมน
อาเมน
ต้องจดจำไว้แล้ววันนี้ฟังแล้วก็ออกไปแล้วก็ลืมไปแล้วไปบ้านก็รีบๆทำกับข้าวกินอาหารเที่ยงเนี่ยลืมทั้งหมดที่นั่งอยู่ที่นี่และฟังแล้ว เพราะยุ่งกับอะไร ไม่ได้ยุ่งกับพระวจนะของพระเจ้ายุ่งกับอะไร
เนื้อหนังค่ะ
กับไฟเนื้อหนังเนาะเราต้องกินข้าวอยู่แล้วนะ กินข้าว ต้องเตรียมกับข้าวต้องเลี้ยงลูกต้องทำไร่ต้องทำอะไรยังคิดถึงแต่อะไร เพื่อเนื้อหนังอย่างเดียวใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เราต้องคิดถึง เพื่อจิตวิญญาณของเราด้วยไม่ต้องให้จิตวิญญาณเสื่อมไปเรื่อยๆอาเมน
อาเมน
เราตั้งแต่วันนี้อ่านพระคัมภีร์แล้วฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้ว วันนี้ พระคัมภีร์ที่ไหน อ่านพระคัมภีร์อะไรคะวันนี้
กาลาเทีย
กาลาเทียอาทิตย์ที่ผ่านมา
เอซัส
เอเฟซัสอาทิตย์นู้นที่วันแรก
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ยคุณหนูเมื่อวานนี้คุณหนูบอกพูดถึง เรื่องที่อาทิตย์แรกอาจารย์เทศนาเรื่อง
อ่า สองตัว
อะ
สองตัว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
พระวจนะ
โอ้โมเนี่ยว่าจะคุณหนูบางเรื่องตะเกีย
จำบอกว่า
เออ
จำได้ว่าคือวันนั้นคือตะเกียงแล้วก็แสงสว่างนะ
ใช่ สะสะสะ
แสงสว่าง
โอ้แสงสว่าง ต้องมาให้กับคุณหนูยังจำได้เลยสามอาทิตย์ผ่านไปแล้วโอ้อาจารย์แม่ตกใจเมื่อวันนี้คุยที่นี่นี่นิดนึงเพราะว่าคุณหนูอยู่ใกล้ๆคริสตจักรมันดีมากขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้ากันและคุยกันแล้วคุณหนูพูดถึงอาจารย์แม่แท้วันแรกแท้ถึงเรื่องตะเกียงและก็แสงสว่างอันนี้พระคัมภีร์ที่ไหน
จำพระคัมภีร์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหม
ผมไม่ได้
ดี
สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยสิบเก้าอ๋อใช่
สดุดี นะคะอันนี้สะสมไว้นะคะ วันนี้วันนี้ มีสามแล้ว สดุดี เอเฟซัสคาลาเทีย ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าคาลาเทียมีเรื่องอะไร พระวิญญาณ อาเมน เอเฟซัสก็พูดถึงพระวิญญาณเหมือนกัน แต่ให้ไม่ให้เราเล่า เล่าองุ่นใช่ไหมคะอย่าเล่าอย่าเมา อย่าเมาเหล้าองุ่น ประกอบด้วยอะไร พระวิญญาณอาเมน
อาเมน
อยากให้ทุกคนจดจำเนี่ยอาจารย์แม่พูดหลายรอบขอโทษนะคะโอเคไหมคะ ได้หรือเปล่า
อาเมน
ถ้าใครอยากจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางชีวิตของเราก็ต้องมีอะไร
พระวจนะ
พระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าคืออะไรเป็น เป็นพระเจ้าใช่เป็นพระเจ้าอยู่นี่แหละ พระเจ้าอันนี้สำคัญหรือไม่สำคัญ สำคัญถ้าเราไม่รู้พระวจนะของพระเจ้า เราก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางเราก็ไม่รู้เลยใช่ป่ะ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ นะคะเพราะฉะนั้น ให้เรายังไง คุ้นเคยเข้าใจไหมคะคุ้นเคย เข้าใจหรือไม่เข้าใจ คุ้นเคยกับพระวจนะของพระเจ้าอาเมน
อาเมน
คุ้นเคยภาษามว่าอะไรคุ้นเคย กับพระวจนะของพระเจ้าอาจารย์ซิโม คุ้น
คุ้นเคย
คุ้นเคยกับพระวจนะของพระเจ้า
แปลไม่ได้เหมือนกันคุ้นเคย
อะ
เอาไปสื่อว่าถูกจ้อลู
อะ เนี่ยน่ะอยู่กับพระเจ้าตลอดก็คุ้นเคยได้หรือไม่ได้
ครับ
ได้ได้
ภาษามงว่าสื่อ สื่อว่าถูกจ้อลู
เข้าใจไหมคะ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำทาง นำทางยังไง ทรงนำทางเราผ่านอะไรผ่านพระวจนะของพระเจ้า ถ้าคนไหนไม่มีพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้สะสมไว้ก็พระพระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางชีวิตของเราได้ไหม ไม่ได้เลยอาเมนไหมคะ จนเวลาเราทุกข์ใจมากลำบากใจก็ พระเจ้าพระเจ้า ปลอบใจกับเราโดยอะไร โดยพระวจนะของพระเจ้า เวลาเรามีความสุขสันติสุขให้เราชื่นชมยินดี โดยอะไร พระวจนะของพระเจ้าอาเมนไหมคะ
อาเมน
อาเมนนะคะและที่สองอยากให้อยากให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางของเราก็เราต้องทำอะไรรู้ไหม เราต้องมีพระวจนะของพระเจ้าและต้องทำอะไร อธิษฐาน ท่องจำได้อ่านได้ท่องได้อยู่ในสมองอย่างเดียวต้องลงมาถึง จิตใจ ด้วยการอธิษฐาน ถ้าเราไม่อธิษฐานก็แค่ความรู้เฉยๆความรู้ทำงานอะไรไม่ได้ช่วยเราไม่ได้ แต่ถ้าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าอันนี้มาถึงที่นี่แล้ว ทำงานกับเราได้อาเมน
อาเมน
ดังนั้นจำเป็นอธิษฐานหรือไม่อธิษฐาน
จำเป็น
จำเป็นอธิษฐานด้วย เราท่องจำก็ท่องจำข้อพระคัมภีร์มีพระพระวจนะของพระเจ้าก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่อธิษฐานก็เป็นอะไรเป็นความรู้เฉยๆใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตั้งใจทำอะไร อธิษฐานอธิษฐานว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอช่วย นำทางชีวิตของเรา อาเมนไหมคะ และเวลาเราอธิษฐานเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราได้ยินเสียงสุนเสียงของพระเจ้าได้ และเวลาเราอธิษฐานก็เราได้ยินสุนเสียงจากพระเจ้าด้วย อาเมน บางคนก็คิดว่ามีประสบการณ์เหมือนกันเวลาเราอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานต่อพระเจ้าก็พระเจ้าตรัสแก่เราเหมือนกัน ถ้าอยากจะได้ยินเสียงจากพระเจ้าเราต้องตั้งใจอธิษฐานด้วยกันและอ่านพระคัมภีร์ด้วยอาเมนไหมคะ แต่ว่า อธิษฐานอย่างเดียวไม่มีพระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐานอย่างเดียว อันเนี้ย บางครั้งผิดไป เข้าใจไหมคะเราบางคนนะตั้ง ไม่มีพระวจนะของพระเจ้าตั้งใจอธิษฐานอย่างเดียวเขาเหมือนรู้สึกพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบมาสถิตอยู่กับเขา และเขาก็เหมือน พระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้ อธิษฐานอย่างนี้แต่ อยู่ในอธิษฐานคำอธิษฐานไม่มีพระวิญญาณพระวจนะของพระเจ้าอันนี้อันตราย โอเคไหมคะอันตรายมากผู้ที่น่ะ ลงทางไปแล้วเขาไม่มีอะไร
พระวจนะ
ไม่มีพระวจนะของพระเจ้า ถ้ารู้เลยว่าพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าทรงส่งแก่เราอะไรรู้แล้วเพราะนั้น เราข้อพระคัมภีร์นี้เอามาอธิษฐานต่อพระเจ้าไม่ต้องอธิษฐานเองอธิษฐานคำพูดของตัวเองเท่านั้น เวลาเราอธิษฐานต้องเอาอะไรมา
พระวจนะ
พระวจนะของพระเจ้าอาเมน
อาเมน
เวลาบางคนอธิษฐานมากๆมันใน YouTube ก็เหมือนกัน YouTube ก็มีบางคนนะ เทศนาไม่ถูกต้อง เขาเขาบอก ไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะ โอ้ เพราะเขาไม่รู้ ถ้าเราฟังพระเจ้า เอ่อเทศนาจาก YouTube เขาพูดยังไงถ้าเรารู้ถึงพระเจ้าของพระเจ้าแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อคนนี้พูดไม่ถูกใช่เปล่า ใช่ไหมคะ คนนี้เทศนาไม่ถูกเรารู้แล้วแต่คนที่ไม่มีพระเจ้าของพระเจ้าในสมองของเขา ก็ฟังเขาอย่างเดียวเชื่อเขาอย่างเดียวที่เขาเทศใช่เปล่าเพราะนั้นลงทางไปกับเขาด้วยกัน อาเมน ถ้าใครอยากไม่อยากจะหลงทางไป ต้องมีอะไรพระวจนะของพระเจ้า อาเมน โอเคนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอะไร ตะเกียง ตะเกียงที่ส่งนำทางของเราอาเมนตะเกียงตะไวตะเกียงไว้ที่ไหนล่ะ ที่นี่จะให้เห็นดีใช่เปล่า อาเมน โอเค และ อีกอย่างหนึ่ง เราอ่านแล้วมีพระวจนะของพระเจ้าแล้วอธิษฐานแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ เราต้องเชื่อฟัง ถ้าเราได้ยินเสียงจากพระเจ้าโดยพระวจนะของพระเจ้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าบอก จงดำเนินชีวิตตาม ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระวิญญาณเราอ่านแล้วอยู่ในนี้แล้วแต่เรา อธิษฐานด้วยแล้วแต่เราไม่ทำตามไม่เชื่อฟังที่เราอ่านแล้วก็มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องเชื่อฟังด้วยเชื่อฟังที่พระเจ้าสอนกับเราอาเมนไหมคะ อาเมนหรือไม่อาเมน ถ้าใครอยากจะ ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะนั้นเราต้อง อยู่กับพระวจนะของพระเจ้า และต้องอธิษฐาน แล้วก็ต้องทำอะไร เชื่อฟัง อาเมน แต่มนุษย์ทุกคนนะส่วนมากไม่อยากเชื่อฟัง ใช่ไหมคะอ่านได้ สมองจำได้ และอธิษฐานด้วยแต่ว่าไม่อยากทำตามไม่อยากเชื่อฟัง ก็มีไม่มีประโยชน์ส่งอย่างก็ไม่มีประโยชน์เลย ดังนั้นทุกคนอยากจะเชื่อฟังได้ไหมคะ
อาเมน
เชื่อฟังได้หรือเปล่า
อาเมน
เชื่อฟังกับพระเจ้าที่พระเจ้าทรงส่งกับเราเชื่อฟัง กับ พระประสงค์ของพระเจ้าอาเมน แล้วก็ถ้าคนไหนตามดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจะได้มีผล อาเมน
อาเมน
วันนี้อาจารย์ซิมอนอ่านพระคัมภีร์บทที่ห้าข้อยี่สิบสอง มีผลของใครของผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะถ้าใคร
พระ
ตั้งใจ อ่านพระวจนะของพระเจ้าตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าและตั้งใจอธิษฐานและตั้งใจเชื่อฟังแล้วเขาจะได้มีผลของพระวิญญาณอาเมน คนนี้คนไหนอยากจะได้มีผลหรือไม่อยาก ที่นี่มีผลสองอย่างผล ของเนื้อหนังกับผลของ
พระวิญญาณ
พระวิญญาณ ผลของเนื้อหนังก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ได้มีผลเนื้อหนังอย่างเดียวใช่ปะใช่ไหมคะ ผลของเนื้อหนังก็สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี
ไม่
สิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกกับพระวจนะของพระเจ้าใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่หรือไม่ใช่
ได้
อันนี้เป็นผลของเนื้อหนังแต่ อันที่ ตรงกับพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นผลของ พระวิญญาณอาเมน
อาเมน
ดังนั้นนะข้อยี่สิบสองบอกว่า จะมีผล ผลมากมายของพระวิญญาณนะคะผลของพระวิญญาณมีกี่อัน เมื่อกี้นี้เราอ่านไปแล้วมีกี่อย่างคะ
สาม
ในพระคัมภีร์บอกกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองบอกว่าผลของพระวิญญาณมีเก้า เท่าไหร่
เก้า
เก้า มีเก้า ที่หนึ่งความ
ความรัก
รักใช่ความรักสำคัญมากเพราะฉะนั้นเป็นที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งอะไรคะ
ความรัก
ความรักทุกคน พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับตัวเองนะต้องมีอะไร
ความรัก
ต้องมีผลความรักถ้าไม่มีผลก็แสดงว่าเขามีพระวิญญาณไหม
ไม่
ไม่มี ฉะนั้นเรารู้ว่าอยากรู้ว่าคนนี้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหัวใจสถิตอยู่กับเขารู้ได้ยังไง เขามีเขาเป็นคนที่มีความรักไหม เพราะอันนี้เป็นผลใช่เปล่า ใช่ไหมคะ รักกันซึ่งกันและกันรักพระเจ้าและรักซึ่งกันและกันไหม รักพี่น้องไหมรักที่บ้านรัก ครอบครัวไหมรักรักสามีไหมรักภรรยาไหม
ไม่
เรายอมไหมถ้าอยากจะรักก็ยังไงอ่ะ เราต้องยอมเขาใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ถ้า ไม่ยอมก็รักไหม ไม่รัก <laughs> ต้องยอมใช่หรือไม่ใช่ และที่สองอะไร ความอินดีใช่หรือเปล่า ในพระคัมภีร์บอกให้เราชื่นบานใช่หรือเปล่าจงชื่นบานจงชื่นชมชื่นชมยินดีตลอดใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นผล ชื่นบาน นะ ความยินดีนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้ นะพระเจ้าตรัสแก่เราจงชื่นบานตลอดชื่นบานเสมอก็เราก็โศกเศร้าตลอดหน้าบึ้งตลอดบ่นตลอดก็เป็นของผลของใคร ผลของเนื้อหนังใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ทุกคนนะปากของเราชอบอะไรชอบ บ่นอย่างเดียวไม่ชื่นชมเลยใช่หรือเปล่า บ่นแล้วชื่นชมหรือไม่ชื่นชม อ่ะชื่นละเออพี่บอลนะตอบได้เก่งมากเลย พี่บอลเป็นคนที่น่ะ ลูกที่ เก่งที่สุดที่บ่น เป็นคนขี้บ่นเก่งมากเลยมีอะไรก็บ่นอย่างเดียว ไอ้ชนะเมื่อกี้นี้ ตอบได้ ตอบได้ ในพระคัมภีร์บอกให้เราบ่นหรือให้เราชื่น
ชีบนไม่ใช่ชีบน
ไม่ต้องบ่นชื่นบานและขอบคุณ
ไม่ใช่ชีบน
ให้ให้เราขอบคุณตลอดใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะทุกกรณีนะให้เราขอบคุณอย่างเดียวแต่เราบ่นอย่างเดียว พูดไม่ดีอย่างเดียวและบ่นอย่างเดียวแล้วโศกเศร้าอย่างเดียวดีไหมคะ
ไม่ดี
พระวิญญาณบริสุทธิ์ชื่นใจหรือไม่ชื่นใจ
ไม่ดี
น้องเมื่อกี้เนี่ยจะไม่บอกกับคุณย่าอยู่แล้วคุณย่านี่ไม่ต้องโศกเศร้าตลอดนะชื่นใจเลยอ่ะ อาจจะไม่สงสารคุณย่าเลยเพราะว่าหน้าหน้าสงสารเพราะว่าหน้าคุณย่าเนี่ยเห็นเมื่อไรก็ยังเหมือน เสียใจตลอด ตั้งแต่วันนี้อย่าเสียใจเลยอย่าโศกเศร้าเลยอาเมน คุณย่ามีคนเดียวตอบดังๆหน่อยอาเมนไหมคะคุณย่ามี อาเมนก็ให้กับคุณย่ามี สงสารคุณย่ามีเพราะว่าสามีเป็นยังไงลูกๆเป็นยังไงอย่างนี้ก็ยังไงอย่างนี้ก็ยังไงมีแต่โศกเศร้าเสียใจอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ว่าคุณย่ามีเท่านั้นทุกคนมีเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ ทุกคนนั้นมีความทุกข์ใช่หรือไม่ใช่ อาจารย์แม่ก็เหมือนกันนะบนนั้นบอกแล้วใช่หรือเปล่าอาจารย์แม่ก็มีความทุกข์แน่นอนไม่ใช่ไม่มี มีเพื่อสามีด้วย มีเหมือนกันแต่ว่ายังอิ่มได้เพราะยังไงเพราะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะเรามีใคร เรามีพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นผู้ช่วยให้เราชื่นใจได้อาเมน
อาเมน
ทุกคนชื่นใจได้ไหมคะ
อาเมน
คนที่ชื่นใจล่ะยิ้มด้วยล่ะไม่ใช่ว่าหน้าปึ้งนะอาจจะไม่จะดูตัวเนี้ยใครหน้าปึ้งอยู่ โอ้โหพี่บอลนั่นยิ้มมากเลยโอ้โหบงสักก็ยิ้มโอ้ยวันนี้เห็นวันนี้แหละบงสักก็ชอบหน้าปึ้งอยู่นะ
ไม่เก่ง
แต่วันนี้ยิ้มแล้วขอบคุณพระเจ้ายิ้มตลอดถ้าเรายิ้มแล้วมีมีใครมาว่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ใช่เรายิ้มถ้ายิ้มแล้วเขาจะว่าเราได้ยังไงใช่หรือไม่ใช่ ว่าไม่ได้กับคนที่ยิ้มใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่คะ ใช่หรือไม่คุณเชื่อใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหมให้ภรรยายิ้มให้กับคุณเชื่อตลอด ค่ะอันนี้ชีวิตของมนุษย์น่ะทุกคนมีความทุกข์เหมือนกันไม่ใช่ว่าตัวเองมีความทุกข์เท่านั้น อาเมน แต่เราอิ่มได้เราชื่นบานได้เราอินดีได้เพราะเรามีใคร เรามีพระเจ้าเรายังอยากให้มีผลใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใครไม่อยากให้มีผลความอินดีก็ไม่ต้องชื่นบานก็ได้ เราบนได้ ใครอยากบนก็บนได้เลยนะคะ อาเมน และที่สามสันติสุขสันติสุขมาจากใคร สันติสุขมาจากพระเจ้าสันติสุขมาจากพระเจ้า นะสันติสุขมาจากมนุษย์ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ เราก็สันติสุขแค่นิดเดียวได้แต่ว่าไม่ค่อยได้แต่เรามีสันติสุขมาจากใครคะ มาจาก พระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราชื่นใจและให้เรามีสันติสุขที่โลกให้กับเราไม่ได้